สวัสดีค่ะ น้องแนทตี้พระเครื่อง อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้าร้อยสิบห้ากันแล้วนะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้ากับคุณลูกค้าใหม่นะคะ ถ้าใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะของหนูมีแต่พระสวยๆเลยนะ พระบ้านๆนะคะ ท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งนี้เป็นเหรียญยันนะคะ ไม่รู้ที่นะคะว่าเป็นที่ไหนนะ คุณลูกค้าท่านใดรู้ที่ชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะ เหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท เหรียญสวยๆเลยนะคะ คุณลูกค้า ต่อไปเป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดอาจารย์ทิมนะคะ เหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท เหรียญสวยๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนี้เป็นเหรียญยาโมนะคะซอสเซเจ็ดเจ็ดนะคะ เหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท เหรียญสวยๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ เหรียญยาโมสองสี่เจ็ดเจ็ดนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ ต่อไปเป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไซนะคะ เหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท ชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ เหรียญหลวงพ่อวัดไซนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะวัดมะปางเหลืองนะคะเหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท สนใจโทรมาปิดได้นะคะเหรียญหลวงพ่อเงินวัดมะปางเหลืองนะคะสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนี้เป็นพระพุทธหล่อโบราณนะคะหลังยันนะคะเอ่อพระพุทธหล่อโบราณหลังยันนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท สวยๆเลยนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะ สามร้อยบาทนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนี้เป็นพระชัยวัดนะคะ เอ่อองค์นี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะคุณอุชนรงค์นะคะ สามร้อยบาทนะคะชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะสวยๆเลยนะ ต่อไปเป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนี้เป็นพระชัยอยุธยาสามขานะคะเออนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทสวยๆเลยนะ พระชัยอยุธยาสามขานะคะสนใจโทรมาปิดได้นะคะคุณลูกค้า ต่อไปเป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านี้เป็นพระชินราชนะคะวัด ปกเจริญอินโดจีนราชบุรีนะคะตรงนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทสวยๆเลยนะ พระชินราชวัดปกเจริญราชบุรีอินโดจีนนะคะ พระชินราชอินโดจีนนะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะสวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะคุณลูกค้า ต่อไปเป็นรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาท สวยๆเลยนะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนี้เป็นพระสมเด็จนะคะองค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท พระสมเด็จนะคะสวยๆเลยนะสี่ร้อยบาทนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนี้เป็นพระสมเด็จหกชั้นนะคะองค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้า สวยมากๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามนี้เป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังเป็นพระปิดตานะคะนี่นะคะ องค์นี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สามร้อยบาทนะคะ นี่นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นี้เป็นพระปิดตานะคะวัดอ่างศิลานะคะวันนี้หนูอาสามร้อยบาทนะคะ นี่นะคะวัดอ่างศิลานะคะพระปิดตานะสนใจโทรมาปิดได้นะคะคุณลูกค้า ชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้านี้เป็นพระธาราวดีกุกุเรกลำพูนนะคะสวยๆเลยนะองค์นี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะองค์นี้นะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะพระธาราวดีกุกุเรกลำพูนนะคะ สวยๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะคุณลูกค้า ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบหกนะคะ สิบหกนี้เป็นเครื่องรางนะคะเครื่องรางหลวงพ่อพินาวัดท่าเกยนะคะอันนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะคะคุณลูกค้า นี่นะคะสวยๆเลยนะคะ เครื่องรางหลวงพ่อพินาวัดท่าเกยนะคะสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ สิบเจ็ดนี้จะเป็นเครื่องรางม้าเสพนางนะคะ เอ่อองค์นี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะเครื่องรางม้าเสพนางนี่สามร้อยบาทนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะคุณลูกค้าสวยๆกันเลยนะคะ นี่นะคะสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดนี้เป็นพระ หัวใจกำแพงนะคะ หัวใจกำแพงนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ นี่นะคะพระหัวใจกำแพงนะคะสามร้อยบาทนะคะชอบสนใจโทรมาปิดได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ สิบเก้านี้จะเป็นตะกรุดนะคะตะกรุดสามห่วงนะคะหลวงพ่อเต๋ทางเชือกรงรักแดงอันนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะ ตะกรุดหลวงพ่อเตะสามห่วงนะคะลงรัก เออถักเชือกลงรักแดงสามร้อยบาทนะคะสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าสนใจก็โทรมาปิดได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเป็นรายการสุดท้ายนะคะ รายการสุดท้ายนี้จะเป็นบาทน้ำมนต์จิ๋วนะคะ คุณลูกค้า อันนี้วัดความกว้างแต่ปากนี้นะสองนิ้วนะคะ เออวัดแต่ตรงปากตรงนี้นะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ บาทน้ำมนต์จิ๋วนะคะ สูงหกนิ้วเด้อคุณลูกค้า คุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะ อันนี้หนูเอาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาท สวยๆกันเลยนะ สวยมากๆเลยนะคะนี่นะคะ สวยจริงๆนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะ เป็นบาทน้ำมนต์จิ๋วนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ คุณลูกค้า สวยๆกันเลยนะคะ สนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะ นี่นะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ สุดท้ายนี้นะคะของ อี พี ที่ห้าร้อยสิบห้านี้นะคะน้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะของหนูมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะคะผ้าบ้านๆนะคะ ท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะ คุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ